ใบเฟิร์นเสียงเปลี่ยนไปเวลาคุยโทรศัพท์กับนายจริงไหมคะ อันนี้แหล่งข่าวเขาเมามาไง
แหล่งข่าว
เสียงมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เออ
เหรอ
เออ
ก็นิดนึงเขามีมุมน่ารักน่ารักของเขาอยู่
เออ
อธิบายให้พวกพี่ฟังได้ไหมมันเปลี่ยนจริงไหม
เออ
เปลี่ยนจริงไหมอ่ะ
อืม
ก็มีแบบเวลาเราเรียกกันหรือเวลาแบบทำงานเหนื่อยๆให้กำลังใจกันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ภาษาแบบ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเออต่างดาวใดๆเสียงการ์ตูน
ต่างดาวไหม
<laughs> เดี๋ยวรอออกงานคู่กันเดี๋ยวผมเรียกให้ดู
เออ
เชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่แฟนๆหลายคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยเพราะว่า ภาค1ภาค2ภาค3ของเขาเนี่ยสุด สนุกมากๆแล้วอันนี้เป็นภาคที่หลายๆคนติดตามต่อจากภาคที่แล้วมากๆก็เชื่อว่าหลายคนรอคอยนะครับเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ผมรู้สึกว่ามันเต็มมากๆฉากนี้มีในภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากแอคชั่นยาวๆเนี่ยทั้งหมด14ฉากด้วยกันนะครับซึ่งเขาขยายอาณาเขตมาญี่ปุ่นมาในเอเชียไปเยอรมันด้วยนะครับแล้วก็
เออ ค่ะ เออ อ่า
มีการต่อสู้แบบ martial art ซึ่งมีดอนนี่เยนที่มาจากยิปมันหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับมาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อสู้กับจอห์นวิกด้วยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่า สมการรอคอยมันแน่นอนครับ
นายชอบอะไรในตัวจอห์นวิก
แล้วเออ หลงเสน่ห์อะไรในตัวจอห์นวิก
คือผมรู้สึกว่าความมุ่งมั่นทะเยอทะยานของตัวจอห์นวิกที่เขาไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆแล้ว หมาเขาตายตั้งแต่ภาคแรกอ่ะใครฆ่าหมาเขาอ่ะ
อืม เออเออ เออเออเออ
มายันภาคนี้4 ปีอ่ะไม่ใช่4 ปีทั้งหมด4 ภาคแล้วเขาทำมาทั้งกี่ปีเขายังตามไล่ฆ่าหมาอยู่เลยไม่ใช่ฆ่าหมา
ภาคภาค เออหาคนฆ่าหมา
หาคนฆ่าหมา
เออ
ตายแล้วดีนะคุณได้ดูเนี่ย
ฆ่าหมา วันนี้พูดผิดผิดถูกถูกแน่เลย
เออ ต้องมาลุ้นว่าภาคนี้เขาจะตามหาคนฆ่าหมาเจอไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ จะเป็นจุดจบหรือว่าจุดเปลี่ยนยังคงต้องมาติดตามอยู่ครับผมก็ฝากด้วยครับกับจอห์นวิกครับทุกโรงภาพยนตร์วันพรุ่งนี้วันแรกครับผม
เออ นี
ว่าวันนี้แบบความเป็นจอห์นวิกของสมภาคภูมิไหมคะสมแบบกล้าวกล้าว
่ เออ
จอห์นวิกใช่ไหมฮะ
อ่า
จอห์นใช่ใช่ใช่ก็ดีใจสนุกเราเองก็แบบชอบคีนูรีฟด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยแหละติดตามมาตลอดทั้ง4ภาคเลยแล้ววันนี้ก็เหมือนได้มางานเปิดได้ถือปืนที่เขาใช้เข้าฉากเป็นแบบรุ่นเดียวกันแล้วก็มีรถยนต์ของจอห์นวิกที่ให้ถ่ายรูปใครที่เป็นแฟนๆมาที่พารากอนกันได้นะครับมาถ่ายรูปกันที่นี่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ ดูไหมคะวันนี้น้องนายดูไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ดูแต่เดี๋ยวหาโอกาสดูแน่นอน
มาดูกับใครคะ
แล้วแต่วันดูว่าใครว่างวันนั้นก่อน
อ๋อ
ต้องเช็คคิวเขาหรือยังเช็คคิวเขาหรือยัง
ฮะ เขาแน่นมากเลยอะคิวแน่นมากเลย
เออเหรอแต่กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วน่าจะมีแบบคิวแทรกได้อยู่
กลับมาแล้วกับ เดี๋ยวลองขอเขาดู
ฝากหนังก่อนไหมสองเรื่อง
อะไรนะ
ฝากหนังเอาฝากแล้ว
ฝากไปแล้วฝากไปแล้วแม่
ทางไหนแล้ว
มากไปแล้วอ่า
ก่อนหน้านี้เราไปเมนว่าแบบกลับมาได้แล้วนะมันคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอนาย
เออ
ก็นี่ไปนานน่ะไปนานน่ะไปนานเกินน่ะไม่เข้าใจว่าทำไมไปนานจังเลย
เออมันคิดถึงเนาะ
นั่นแหละ โอ้วันหนึ่งวันผ่านไปนานมากเลย
เออมันบ่นกับเขาไหมเพราะเขาบินปุ๊บกลับมาแล้วไปอีกประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเที่ยว
ไม่คิดถึงเนาะ
ก็มีเป็นห่วงสุขภาพเขาเนี่ยแหละเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เวลาขึ้นบินอากาศก็ไม่เหมือนอย่างเงี้ยผมก็กลัวเขาเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ตลอด เออ หรือจริงๆจะต้องมีเราไปด้วยถึงจะแบบสบายใจ
เป็นบอดี้การ์ดเนาะ
เออ
ไปญี่ปุ่นจะได้ไม่หลงเนาะ
<laughs> ก็ดูแลกันไปดูแลเขา
ดูแล ก็ อะไรนะ
พอเขากลับมาก็คือรีบไปรับเลย
ไปรับที่สนามบิน
ใช่ผมก็วันที่เขากลับผมก็ไปรับที่สนามบิน
อื
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม เออทำไมต้องไปรับคะพี่นาย
เออ
ปกติคุณพ่อคุณแม่เขาไปรับแต่อันนี้คุณพ่อแม่เขาก็ไปเที่ยวอยู่ผมก็เลยอาสาไปรับเอง
อ่า
อ่าคือเป็นห่วงอะไรหรือว่ากลัวเขาเหนื่อยเราเลยอยากจะไปแบบ
โอ้
take care หรือยังไง
ก็อยาก take care แหละกระเป๋าน่าจะหนักของฝาก
โอ
อ่าฝากเราหรือฝากใคร
้ หรือว่าพอถึงไทยปุ๊บคนเห็นหน้าคนแรกต้องเป็นนาย
คนแรกที่จะเจอต้องเป็นนาย
เขาน่าจะเห็นหน้าตมเห็นหน้า
โอ้โห
<laughs> เห็นหน้าทุกคนหลายคนแถวนั้น
แต่เหมือนว่าเราคิดถึงเขาแล้วอยากไปเจอเขาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ก็แค่เป็นห่วงไม่ได้เจอกันนานก็แค่อยากถามว่าเป็นยังไงบ้างก็อยากดูแลยก
อืม
ครั้ง
เออ
กระเป๋าให้
นี้นานนานที่สุดไหมนาย
อะไรนะ
ครั้งนี้นานที่สุดไหมตั้งแต่แบบ
นานที่สุดไหม
ที่ได้เจอกัน
คบกันอะ
ก็หมายถึงว่าระยะเวลาที่ไปเที่ยว
ที่ไม่ได้เจอกัน
ที่ไม่เจอกัน
ก็น่าจะนานจริงคือจริงๆเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยอะไรขนาดนั้นแหละครับเวลาว่างถ่ายงานเสร็จหรืออะไรถ้าตรงกันก็เจอกันไม่ได้แบบเจอกันบ่อยทุกวันอะไรอยู่แล้ว
อืมอืม เออแล้วเขาเอาของฝากอะไรมาให้เราไหมคะ
มีเขาซื้อเสื้อมาฝาก
อ๋อทำไมเป็นเสื้อโปรดหรือยังไงหรืออยากได้หรือยังไง
ซื้อเสื้อมาฝาก ผมชอบสนูปี้มาก
อ่
อ่า
แล้วเขาก็รู้เหมือนรู้ใจอ่ะเขาก็ซื้อสนูปี้มาให้เต็มเลยน่ารักมากๆเลย
า เออ
เออ
ซื้อคู่หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
เฮ้ย
<laughs> เอออ่ะก่อนอันนี้ก็มีทริปเป็นเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะมีทริปบ้างไหมคะไหนๆก็แบบชอบพักผ่อน
มันก็
อ๋อก่อนทริปมีงานก่อนเดี๋ยวจะมีงานที่เราต้องถ่ายด้วยกันตอนสิ้นเดือนนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยว
อ่า อ่าเป็นงานอะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
พรีเซนเตอร์คู่
ล่าสุดถ้าใครเห็นในไลฟ์แม่ผมเขาบอกไปแล้ววันนี้ผมก็เลยพูดได้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
อ่า
ก็มีงานพรีเซนเตอร์ที่เรากำลังถ่ายด้วยกันอยู่ครับ
อ่า อ่
โอ้
ก็เดี๋ยวน่าจะออกมาให้ทุกคนได้ติดตามเร็วๆนี้ครับ
า
ก็รับคู่กันไปเลย
อ๋อ
ใช่รับคู่กันจริงๆรับคู่อีกนะครับอย่าบอกว่าไม่มีคิวนะ
อ่า
เออ
คิวผมกับเฟิร์นนี่พร้อมว่างว่างให้ทุกคนเสมอเลย
จริงเหรอถ้ามีงานก็คือคิวได้เลย
เออ
คิวได้คิวได้
เออ
ตอนนี้ประมาณกี่ตัวแล้วอะนายที่คู่กันอะพอจะบอกได้ไหม
ที่ติดต่อเข้ามา
ที่ติดต่อเข้ามาก็ ผมไม่มั่นใจเรื่องการติดต่อเข้ามาแต่ก็ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันที่ติดต่อมาบางส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคิวที่เรารับไว้ล่วงหน้าทั้งสองคนแล้วอย่างเงี้ยครับที่เราต้องรับผิดชอบงานตรงนี้ก่อนนะครับก็ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเหมาะสมก็
เออ เออ
อาจจะได้ร่วมงานกับหลายๆท่านครับก็ขอบคุณมากมาก
อ่าแล้วที่น้องนายบอกว่าอยากจะจีบเขาไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือยังอยากจีบอยู่ไหมคะหรือว่าสถานะมัน
คงที่หรือยัง
เออมัน stable แล้วก็เลยแบบ
อ๋อ
ยังไง
ผมจะจีบคนทั้งชาติเลยครับ
โอ้
จริงเหรอ
<laughs> ก็รู้สึกดีอ่ะก็
เออ
มันน่ารักมาก moment ที่เรามีกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักมากๆทุกวันที่
เออ
มีอะไรแปลกใหม่มี สถานการณ์ใหม่ๆอะไรมันก็น่ารักมากก็ชอบแบบที่เป็นอยู่มาก
แต่นายก็ทำคะแนนได้เรื่อยๆนะทั้งแบบที่เห็นคลิปที่แบบนั่งแกะสร้อยให้เขา
เอ
ๆอ๋อ
เออ
อ
<laughs> ใช่ใช่
คุณจะเป็นคน น่ารักขนาดนี้อะขนาดไหนอะไรอย่างงี้
ก็เห็นคนนั่งแกะอยู่นานเนี่ยเราก็เลยว่าไม่เดี๋ยวช่วยกลัวเล็บเสีย
เออ
อ่า
เดี๋ยวมีต้องถ่ายโฆษณาอะไร
เอาโอ้โหใส่ใจรายละเอียดมาก
เออรู้ไหม รู้ไหมมันอบอุ่นมากอ่ะคนแบบอยากเป็นใบเฟิร์นหลายคนมาก
อืม
อ๋อเหรอขอบคุณครับเขินแล้ว
เออ
เริ่มเขินแล้ว
เออ
คนตัดหน้าใบเฟิร์นออกแล้วหน้าตัวเองไปแปะเยอะรู้ไหมคะ
ใช่
จริงเหรอโอ้ยอยากเห็นแท็กมาให้ดูหน่อย
ใช่
แท็กมาให้ดูหน่อย
<laughs>
ตอนนี้คือแบบเวลาเดทคือยังไงครับมันจะต้องเหมือนแบบทำ feel แบบตอนจีบกันทุกวันเราอยากจะให้แบบอย่างนี้เพื่อที่จะแบบเติมความหวานกันหรือยังไงคะน้องนายเวลาเราไปเดทกัน
อืม ก็เป็นปกติเหมือนที่ทุกคนทำนะไปเดินห้างไปเดินซื้อของอร่อยๆข้างถนนไปกินร้าน Heritage อะไรก็เป็นปกติไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
ผมก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พยายามแบบไม่ได้ไป
เออ
push อะไรที่แบบเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาแบบรู้สึกสบายๆเวลาแบบไปไหนมาไหนเองเงี้ย
เออ แต่เขาเมาว่าใบเฟิร์นเสียงเปลี่ยนไปเวลาคุยโทรศัพท์กับนายจริงไหมคะ อันนี้แหล่งข่าวเขาเมามาไง
แรงข่าว
เสียงมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เออ
เหรอ
เออ
ก็นิดนึงเขามีมุมน่ารักน่ารักของเขาอยู่
เออ
อธิบายให้พวกพี่ฟังได้ไหมมันเปลี่ยนจริงไหม
เออ
เป็นจริงไหมอ่ะ
อืม
ก็มีแบบเวลาเราเรียกกันหรือเวลาแบบทำงานเหนื่อยๆให้กำลังใจกันก็มีบ้าง
เออ
ภาษาแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเออต่างดาวใดๆเสียงการ์ตูน
ต่างดาวไหม
<laughs> เดี๋ยวรอออกงานคู่กันเดี๋ยวผมเรียกให้ดู
อ่ารอไม่ไหวสิอยากฟังนายก่อนจะได้ดูว่าพูดตรงกันหรือเปล่า
เออเรียนแบบให้
แต่ว่าพรุ่งนี้ใบออกงานได้แบบ
ดูหน่อยสักนิดนึง
เออ
คุยกันไหม
อืม
พรุ่งนี้ไม่ออกเฟิร์นพรุ่งนี้
เออ เพราะว่านักข่าวก็คงคือใบยังไม่ได้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
ไม่วันที่5วันที่ 5
เออ
อ่า
มอเตอร์โชว์
นี่อุ้ย
อ่
นะพูดได้เลย
รู้คิวงาน
รู้คิวเขาด้วย
า
รู้งานคอยเช็คคิวตลอด
ด้วย
ตอนนี้เป็นผู้จัดการเขาแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้แม่ก็เป็นพี่เฟิร์นเป็นยายทำเหมือนเดิมแต่
เออ
เออ
ว่าเราก็นั่นแหละก็รู้ตารางเพื่อแบบ match คิวให้ตรงกันไปเที่ยวเล่นไปอะไรกันอะไรเงี้ย
เออ อะยังไงนะคะเสียงเขาเวลาเขาคุยโทรศัพท์กับเรานี่ยังไงนะคะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงนะคะ
กดดันไหมก็เรียกนายนายนาย
นายขาไหมนายขา
เสียงอ้อนไหมเสียงอ้อนไหม
นายค้านายขาก็มีใช่
เออ แล้วน้ำเสียงล่ะจากเมื่อก่อนแบบนายนายอย่างเงี้ยจะแบบ
เมื่อก่อนไอ้นายเดี๋ยวนี้ไม่มีไอ้นายใช่เดี๋ยว
เออ เออ
ไม่มีหางเสียง
นี้ก็ เบาลงเสียงน่ารักขึ้นเสียงเบาลงละมุนมากขึ้น
เออ แล้วเราแพ้ทางไหมเวลาเขาอ้อนเราเสียงแบบนี้
เออ
แล้วนายเรียกเขากลับว่าอะไรล่ะ
ก็ใบใบ
อ่
ใบ
ไม่
า
นายขาไหม
ขา
ก็มีบ้างมีบ้าง
เออ
แล้วน้องนายมีเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าอะไรเหมือนเขาไหมฮะ
ผมดุดันไม่เกรงใจใคร
เกิดจากอะไรเออ
เพิ่งเห็นเขาออกเมื่อกี้ที่กริดโทนมา
อ่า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 ก็ซีมา
เออ
ก็เลยแบบทำเสียงเขาเขาเป็น
อ่า
เออ
แฟนติดตามเขาอยู่
แล้วยังไงนะคะอย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็นหายังไงน้องนายเสียงเราเปลี่ยนไหม
เออ เออ
เสียงผมเหรอเอาจริงไม่รู้ต้องรอถามเขาไม่รู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไหมก็ต้องรอถามคนที่เราพูดด้วย
อ่า อ่าแล้ว
ฝันดีฝันดีนะครับบาย
คุณไนท์คุณไนท์คุณไนท์ฝันดีนอนดี
พร้อมบอกรักทุกวันเนาะ
จริงๆเลย
เออ
แต่วันนี้น้องนายมาหล่อมากเลยอะลูก
หรอ
เออใบเฟิร์นเห็นลุคนี้ยังคะ
โอเค
เขาส่งให้ดูอยู่แล้วล่ะเนาะ
อาจจะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจ
อ่า
ใช่
วันนี้ส่งไปให้ดูยังคะว่าวันนี้ลุคเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบส่งให้ดูเลย
อ่า
เดี๋ยวรอไปส่งให้เขาดู
เอาจริงแบบใบเฟิร์นเคยชมนายว่าหล่อบ้างไหม หล่อจัง
ก็
แก้มแดง
<laughs> เขินจังมัน ก็มีบ้างแบบเอ้ยวันนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยก็มีชมบ้าง
แล้วเราว่าไงอ่ะ
ก็ดีใจอ่ะคนชมพันคนเขาชมคนเดียวผมก็โอ้ happy มากเลย
เออใครชมก็ไม่เท่าคนที่เรารักชมเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้แก้มแดงบอกว่าสะบัดมา
จบไหม
เขินจริงเขินจริง
จบไหม
แต่หล่อแต่วันนี้หล่อวันนี้หล่อหล่อ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคนะ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวรองาน
นายพี่ขอถามเรื่องบ้านหน่อย
เออเรื่องบ้าน
ได้
บ้านคือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมันล่าช้าหรือว่ามันยังไงนาย
บ้าน
จริงๆก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแหละวัสดุอะไรที่เราสั่งมามีการ delay ขนส่งมีปัญหาแบบทางสภาพแวดล้อมที่มันทำให้ delay อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องเวลาระยะเวลามากกว่าแต่ว่าทุกคนที่มา อยู่ร่วมกันสร้างบ้านผมเนี่ยก็น่ารักมากๆทุกคนก็คือเต็มที่มากทีมงาน ANK ทีมของกริดพี่กริดอินทีเรียคือทุกคนก็คือช่วยกันเต็มที่มากๆเท่าที่ทำได้แหละแต่ก็อย่างอื่นมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ อ๋อเป็นสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยเหรอพายุหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
มันคือจะตก
ก็เป็นเกี่ยวกับการขนส่งทางเรือที่มาจากต่างประเทศมีวัสดุอะไรบางอย่างที่มันต้องเกิดการรอเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ทำให้ล่าช้านิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างก็ยังอยู่ใน
อ๋อ
track อยู่
เราเครียดไหม
ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ คิดมากนิดหน่อยอะไรเพราะเราสนุกกับการสร้างบ้านเราก็ไปดูบ้านเองทุกวันไปอยู่ที่นู่นไป ซื้อไอติมเลี้ยงพี่ๆที่มาสร้างบ้านเองเอาเก้าอี้แคมปิ้งไปตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกกับมันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใกล้ยัง
ใกล้นะใกล้ใกล้ไหมเดี๋ยว
ใกล้แล้วใช่ไหม
ปีนี้
รอดูใน YouTube ณภัทร เสียงสมบูรณ์ครับ
นี่
เดือนหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดต
<laughs>
volume 3ให้ดูครับผม
คือปีนี้ได้เข้าอยู่แน่แน่แน่นอน
น่าจะปีนี้คือยังไงก็เสร็จแต่เรื่องเข้าอยู่อ่ะเออน่าจะแหละมีเวลาตั้งหลายเดือนนี่เพิ่งเดือน3เองเนาะ
ต้องดูเรื่องความ
อ่า
ใช่ใช่
บ้านเรากับบ้านเฟิร์นใครจะได้เข้าก่อนกัน
เพราะเดี๋ยว
ของเฟิร์นเข้าแล้ว
เฟิร์นเข้าแล้วเดี๋ยวเดือนนี้เขาก็น่าจะอยู่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าวันเกิดนายปีนี้จะทันเสร็จทันไหม
แล้วเขาพาไปโฮม
ของผมปีนี้เสร็จ ผมเดานะว่าน่าจะใกล้เคียงมากๆเลยใช่น่าจะใกล้เคียง
ก็อาจจะถือฤกษ์ดีวันเกิดก็ย้ายบ้านเข้าไปเลย
ใช่คือจริงๆอยากให้ทันวันเกิดตัวเองวันที่5 เดือน5
เออเออ ได้เป็นของขวัญเราหรือยังไงแล้ว
ก็
ถ่ายรูปก่อนแล้วก็
เป็นเลิกไม่รู้เป็นไม่ใช่เป็นฤกษ์เป็นวันที่แบบเราชอบ
ไม่งั้นก็เอามาถือก่อนนะ
เลข5เราชอบเลข5เดือน5
เออแล้วบ้านเฟิร์นเขาเสร็จแล้วก็พาเราไป
นั่นแหละ
home tour ยังฮะ
เดี๋ยวรอดูเขากำลังจะปล่อย YouTube เหมือนกันนะ
นี่โอ
เฟิร์น
แสดงว่าทำมาแล้ว
้
โซนดูเฟิร์นโซนของเขาด้วย
เออช่วยกันทำมาหากินสุด
ดูฮัลโหลนายณภัทรอย่างเดียวไม่พอต้องดูเฟิร์นโซนคู่กัน
ๆเออทำไมไม่ทำรวมกันเป็นช่องเดียวไปเลย
ไม่แน่
อ่
อ
ไม่แน่
า
่า
คิวฟรีเปล่า
ฮะ
คิวฟรีเปล่า
เดี๋ยวพยายามหาคิว
<laughs>
อ่ะโอเคนะ
อ่ะขอ insert
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใช้เสียงที่เห็นว่ามีไปเริ่มไปพากย์เสียงอะไรบ้างแล้วอ่ะเห็นมีใน งานที่แบบว่าเกี่ยวกับ
อ๋อ
การบริจาค
เป็นงานที่ผมลงใน Instagram ใช่ไหมครับก็เป็น spot ของสภากาชาดครับก็ ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราทำคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็ช่วยประสานเกี่ยวกับการบริจาคเลือดว่าการที่เราจะบริจาคเลือดเนี่ยเราควรเตรียมพร้อมยังไงบ้างมีวิธีอะไรที่ง่ายๆเป็นเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆบริจาค ปีละครั้งสองครั้งก็ดีมากๆแล้วนะเป็นการแบบ ถ่ายเลือดของเราแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้คนด้วยผมก็เลยทำคลิปสนุกๆเนี่ยให้สภากาชาดดูก็ใครที่อยากติดตามก็ยังอยู่ใน Instagram ของผมอยู่ไปดูกันได้
พอไปทำแล้วเริ่มสนใจเรื่องการพากย์เสียง
โอเค
ขึ้นบ้างไหมคะ
ชอบนะผมชอบเสียงคือเวลาขับรถอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอ่านตลอดแบบCrystal Drinking Water Bangkok Bank อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอ่านตลอดเลย
ไป
BLA Prestige Health ผมก็จะอ่านอยู่ตลอดอะไรเงี้ยชอบ
มีคนเขาชมว่าแบบเสียงเรามันเหมาะกับการเอาไปพากย์อะไรอย่างนี้บ้าง
อ๋อ <coughs> ขอบคุณครับ
Voice Talent ที่ติดต่อมาไหมคะแบบ
ก็มีในอนาคตก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำเราชอบการแบบ เข้าห้องอัดเสียงเจอพี่ๆห้องอัดเสียงชอบการพากย์ชอบการเล่นกับเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบครับชอบมากๆเลย
อยากพากย์เสียงอะไรคะ
จริงๆอยากพากย์เสียงหนังนะ ผมอยากพากย์เสียงหนังแล้วก็
อืม พากย์หนังเลยเหรอ
ข้างหลังเลย
ผมว่ามันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากทำอยากลองทำให้หมดเลยจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราชอบหรือว่าเราถนัดหรือเราสนุกอะไรกับแบบไหนก็จริงๆอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสื่อบันเทิงอยากลองให้หมดเลย
อืม